สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันที่ 11 ตุลาคมเกมได้ มีกัปตันคนใหม่มานะครับวิลเลียม อดัม ทหารทางใต้ทหารชาวใต้ เป็นชาวอังกฤษนะครับโอเคมาดูประวัติภาษาก่อน ภาษาที่ใช้ ภาษาอังกฤษเลเวล 4 ภาษาญี่ปุ่นเลเวล 2 นะครับ โอ้สายค้าขายนะครับ ดูประวัติสักเล็กน้อยเป็นยังไงเนี่ย เป็นกาลาสีชาวอังกฤษ ก็ มีอุปนิสัยที่อาจจะแบบหยาบกระด้างนะครับแต่ว่า ผมมีความสามารถพิเศษในการปรับตัวได้อย่างดี ก็เลย เป็นมิตรกับผู้คนได้ง่าย ผู้คนทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็เรียก ตัวเองว่าเป็น ชาวใต้โอ้ เซาเทิร์นนะครับ ในการแล่นเรือเนี่ยก็เขาได้ไป กับเรือของพ่อค้าชาวดัตช์นะครับ ชื่อเรือ ไรดี จนมาถึงที่ญี่ปุ่น แล้วก็เขาก็ได้ พบกับโชกุน ซึ่ง โชกุนก็มี ความเชื่อถือในบางเหตุผลนะครับโอ้ <laughs> โชกุนอาจจะเห็นเป็นคนต่างชาติที่อาจจะมีความสามารถก็เลยเอามาใช้งานนะ โอเคได้มีความก้าวหน้าเป็นพ่อค้าครับ มาดูความสามารถของ วิลเลียมอดัมกัน มาดูนิดนึง โอเค อย่างที่บอกนะครับ Transcendent เนี่ย มันจะเป็นช่อง ให้เราใส่ความสามารถ ได้อีกช่องหนึ่งนะ แต่ว่าเราต้องไปซื้อความทรงจำของกัปตัน Memory ให้ได้นะครับเราถึงจะมี Transcendent ขึ้นมาได้ โอเคเป็น ไฟบังคับ ตัวนี้ก็ Memory ของกัปตันนี่ก็ต้อง 5,000 เพชรแดง แล้วก็เราก็ต้องทำตัวโปรโมท จนเต็มนะครับ โอเคเรามาดูทีละอย่าง เอาตรงนี้ก็โชว์ Natural Effect เลยมาดูซิเป็นอะไร ลดค่า Enmity ในการใช้ลง 0.2% ในการ แลกเปลี่ยนสินค้าเจรจาแบบ จำนวนนะครับ จะได้จำนวน ค่า Enmity ใช้น้อยลง เรามาดู Job Effect โอ้ ให้มาทีเดียวเลยนะเนี่ย ปกติ พวกขายของได้ราคาดีขึ้นนี่ต้องเลเวล 90 อะไรอย่างนี้นะ แต่นี่เลเวล 10 เองก็ได้เลยนะครับ ถ้าขายของพวกหรูหรา luxury จะได้ราคาเพิ่มขึ้น 1% เลย สายพวก luxury พวก ของมีค่าของ ผลไม้ที่มีค่ามันก็ได้นะครับ หรือเครื่องใช้อะไรที่มีค่า โอเค ดีเลยนะเนี่ย แต่ต้องเป็นสายที่ ถนัดขายพวกของ luxury นะครับ เอาละคุยอย่างสุภาพบุรุษเลเวล 1ลดค่า enmity ลง 1.1% ในการ เจรจา แลกเปลี่ยนสินค้าโดยด้านราคานะครับ ใช้ค่า enmity น้อยลงเลเวล 10อ๋อนี่ก็ให้มาเลยเลเวล 70 นะ เมื่อขายพวกเส้นใย textile ได้ราคาดีขึ้น 1% ลดการ ใช้จำนวนสินค้านะ trade good ที่จะถูกใช้ใน 1% เมื่อแลกเปลี่ยนสินค้า สมมติ 10 หน่วยก็ใช้ได้ 9 หน่วยได้เลย เลเวล 70 ครับ ก็ แลกเปลี่ยนสินค้าก็จำนวนของที่เอาไปแลกก็ใช้น้อยลง ดูมี skill อะไรเพิ่มอีกไหมCharacter Effect อ๋อพ่อค้าก็จะมี skill ที่กระทำได้ 2 ครั้งนะครับ ก็คือมีโอกาส 12.6% ที่จะ ทำได้อีก 1 ครั้ง โดยฟื้นฟูความคล่องตัว Mobility 6.1% ด้วยเมื่อจบ การกระทำ ทำได้ 1 อย่างนะทำอะไรก็ได้นะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ จะสู้หรือจะใช้คำสั่งอะไรอย่างอื่นก็ได้ พ่อค้าจะมีคำสั่งตีได้ 2 ครั้งก็ยังได้เลย skill ต่อไป ลดการใช้ค่า Enmity ใน 1.1% ในการ barter แลกเปลี่ยนสินค้าจำนวนเจรจาแบบ เจรจา ในการแลกเปลี่ยนสินค้าจำนวนนะครับ Enmity น้อยลง ก็ซ้ำกับตัวเมื่อสักครู่นะ มันก็มีค่า Enmity น้อยลงเหมือนกันนะ เวลาขายพวกสินค้าพวก ware พวกวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ย โอ้ได้ 2.5% เลยนะ แต่ว่าเลเวล 90 <laughs> ปั้นถึงเลเวล 90 เลยนะครับ surcharge เลเวล 2 เลยนะ ขายพวก ware เอาละนี่ก็ skill ค้าขายแบบ เจรจาต่อรองที่มีโอกาส สำเร็จ 1% ในการแลกเปลี่ยนสินค้าเจรจาราคานะครับแลกเปลี่ยนสินค้าราคา ดีขึ้น โอ้เลเวล90 เหมือนกัน ดู skill ต่อไป เมื่อ ทำจนโปรโมทจนตันเลยนะครับ แล้วจะถึงได้ potential effect นะครับอันแรกเป็นอะไรเอ่ย ได้ เวลาซื้อของพวก Luxury ก็ได้จำนวนเพิ่มขึ้น 13% อันนึงอะไรเนี่ยอ๋อนี่ดีมากๆนะครับ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการเจรจา 3% ที่ตลาดนะ นี่จำเป็นเลย จะซื้อก็ได้ราคาดีถูกจะขายก็ได้ราคาดีนี่แหละสำคัญ ให้เจรจาสำเร็จนะครับนี่ สุดยอด คนนี้มีสัง3%เลยนะเนี่ย แต่ว่าต้องทำเลเวลตันนะครับนะเป็น potential effect ละดู skill ยุทธนาวี เน้นด้านฟันดาบทำลายตัวบังคับเรือนะครับ Rudder Damage นะเลเวล1เอาไปเร็วๆนะครับก็เคยพูดมาหลายครั้งแล้ว ทำลายตัวบังคับเรือเลเวล1นะ เป็นเวลา2 turn ทำให้ศัตรูขาดความคล่องตัวลง นี่ก็เป็น มีประโยชน์นะครับ heal ทั้งพื้นที่เลย เลเวล2 heal กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย heal ชีวิตลูกเรือ 6.1% Medicine Recovery ทุกคนเลยนะครับ ก็จะเหมือนกับของ Elnet นะ Elnet ก็ heal พลังชีวิตลูกเรือนะครับ ถูกฟันดาบมาก็ฟื้นฟูได้ดี ทั้งพื้นที่เลย Absolute Counter Attack เวลาสู้ก็สะท้อนกลับนะครับเลเวล2เลย เอาละ skill ที่ใช้กันหางเขียวใช้ค่าพลังงาน เลเวล1ก็ใช้ได้เลย ความสามารถของชาวใต้ เพิ่มจำนวนการซื้อของ Luxury Ware แล้วก็พวกเส้นใย ขึ้น 20 หน่วย เวลา 10 นาที <laughs> <coughs> 40 หน่วยเองนะ อันนี้อะไรเอ่ย เพิ่มการชนเรือนะครับ ค่าพลังการชนเรือขึ้น ทุกในทั้งสนามเลยนะ อ๋อทั้งหมดเลยนะครับ 30% เลย แล้วเพิ่ม critical อีก 30% ด้วยเพิ่มการชนเรือ พลังการชนเรือทั้งสนามเลย ให้กับฝ่ายเรา รักษาพยาบาล mate ที่ได้รับบาดเจ็บ และป้องกันการบาดเจ็บเป็นเวลา 1 ชั่วโมงด้วย โอเค First Aid เลย First Aid ช่วยรักษาการบาดเจ็บ 1 ชั่วโมง เอาละก็การเป็นแขกที่สุภาพเหรอ <laughs> ลดการใช้ Amity ลง 30% ในการเจรจา barter แลกเปลี่ยนสินค้านะ เป็นเวลา 1 ชั่วโมง Amity ใช้น้อยลง เลเวล 60 สายค้าขายอย่างเดียวเลย เรามาฟังเสียงวิลเลี่ยม อดัมส์หน่อยครับ
I'm a free spirit who wanders the ports.
ไม่ลงทุนเลย <laughs> เสียงแบบเดิม <laughs> เรามาดูภาพเต็มๆ เอาละนี่ วิลเลี่ยม อดัมส์นะ เอาเอ็กท่าให้ดู ยังไงต่อ
I'm a free spirit who wanders the ports.
<laughs> ก็โดยรวมแล้วค่าพลัง ก็ยังไม่ได้ว่า โดดเด่นอะไรนะครับ เน้นในด้านค้าขาย ถ้าใครชอบพวกของ luxury พวกเส้นใยพวก ware อะไรอย่างเงี้ยก็ เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ขาย แล้วแต่คนชอบนะ จับสินค้า ขายอะไรอยู่ก็ จะ ช่วยได้เยอะนะครับ ขายได้ราคาดี เป็นทางเลือกนะครับ โอเคครับ มีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาแนะนำ ในโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ